ท่านผู้ชมกลับมา The People Show นะฮะเช้าๆแบบนี้หลายๆคนตื่นเช้ามากิจวัตรเลยต้องไปต้มน้ำร้อน
อา
ตักกาแฟชงกาแฟดื่ม
อาใช
หรือไม่บางคน่ถ้าไม่ดื่มกาแฟเขาก็
ก็ดื่มชา
ดื่มชา
ดื่มนม
นม cocoa
อา ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ช็อกโกแลตร้อนอืม
เออปกติเนี่ยโอ้มันแพงมากเพราะเราต้องไปซื้อของนำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะพวก
อืม ใช่ค่ะ
cocoa พวกนี้นะ
อุ๊ย กระปุกหนึ่งหลายร้อยนะ
โอ้หลายร้อยแพงแต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่าตอนเนี้ยเมล็ดโกโก้หรือว่าต้นโกโก้เนี่ย
เออ ค่ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงปลูกกันในประเทศไทยเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องใยไหมคนสวยของเราเธอลงพื้นที่เลยไปที่เพชรบุรีกับราชบุรี
ค่ะ
ไปทำความรู้จักกับพืชเศรษฐกิจที่ว่านี้นะฮะโกโก้สายพันธุ์ UF สิบแปด นี่ตอนนี้บอกว่ากำลังส่งเสริมนะฮะแล้วก็ทำรายได้ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงเห็นบอกว่า โกโก้สายพันธุ์นี้เนี่ยสามารถปลูกได้แทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะครับโอ้น่าสนใจมากไปติดตามกับน้องใยไหมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่อยู่ที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์นั่นเองค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่มาที่นี่ก็เพราะว่าสิ่งนี้ที่อยู่ในมือใหม่นี้นะคะ นี่คือผลของโกโก้พันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด นั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะเป็นต้นทางของการกระจายโกโก้สู่ในประเทศไทยแล้วก็ไปยังต่างประเทศด้วย ซึ่งใหม่มาพบบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ท่านนี้แหละเป็นผู้ที่นำเข้านะคะ เมล็ดพันธุ์โกโก้ ยู เอฟ สิบแปด ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในประเทศไทยค่ะ คุณหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอ้กำลังรับซื้อกันอยู่เหรอคะ
ใช่ครับผมครับ วันนี้เป็นวันรับซื้อครับผม
อืมคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะ ถ้ายังจำกันได้นะคะ คือก่อนหน้านี้ใหม่ก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่มาดูคุณหนึ่งตอนนั้น คือให้เกษตรกรปลูก
ใช่ครับ
โกโก้พันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด นี่ก็คือพันธุ์นี้เลยที่กำลังรับซื้อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สาม ปีแล้วครับน้องไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้เข้าปีที่สามนะครับที่โกโก้
ค่ะ
ยู เอฟ สิบแปด ถึงประเทศไทยนะครับ
อืม
แล้วที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นพื้นที่แรกๆที่เราลงส่งเสริม และครับผมแล้ววันนี้เกษตรกรเห็นไหมฮะยิ้มแย้มแจ่มใสเอาผลผลิตมาขายกันสนุกสนานครื้นเครงกันอยู่ตรงนี้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะบรรยากาศครึกครื้นตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วคุณผู้ชมค่ะคือจริงๆอ่ะจะบอกว่าวันนี้คือเป็นจุดที่จะกระจายไปยังแหล่งอื่นๆไหม
อ่าเป็นเป็นเป็นจุดรับซื้อเป็นจุดรับซื้อของอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์เนี่ยครับผม
อ่า อ๋อ ค่ะ
หลังจากเรารับซื้อตรงนี้แล้วนะครับเราจะเอาไปที่โรงหมักและโรงตากของเราอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีกรรมวิธีอย่างอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเข้าสู่กระบวนการหมักเมล็ดนะครับแล้วก็ตากเมล็ดให้เป็นเมล็ดโกโก้บีน
ค่ะ
ก่อนเตรียมตัวส่งออกต่อไปครับผม
ค่ะคุณหนึ่งถามนิดนึงว่าอย่างเนี้ยมันก็จะมีแบบการคัดหลายเกรดหลายไซส์อะไรเงี้ยมันแบ่งเกรดเป็นอะไรยังไงอะ
ครับครับ ตอนนี้เราเราคัดแค่ฝักเล็กกับฝักใหญ่นะครับผมฝักเล็กก็ราคาสิบห้าบาทฝักใหญ่ก็ราคาสามสิบบาท
อืม
นะครับ
ซึ่งวันนี้นะก็โชคดีมากได้มาเจอคุณหนึ่งคุณหนึ่งคร่าวๆวันนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วคะปริมาณ
มองวันนี้วันนี้น่าจะเยอะนะครับวันนี้น่าจะถึงประมาณสักแปดตันน่าจะได้ใช่ครับในจุดรับซื้อจังหวัดอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆน้องใหม่ก็ตามดูเราไปเรื่อยๆ
เอา โอ้ยยินดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเปิดจุดรับซื้อนะครับทั้งภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันตกด้วยเดี๋ยวจะมีเมืองกาญมีจังหวัดตาก
ค่ะ
ครบทั่วประเทศครับ
โอ้โหส่วนใหญ่แล้วเวลาใหม่เจอคุณหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะมาเจอในบรรยากาศครึกครื้นแบบนี้แล้วจะต้องมีแบบลงพื้นที่ด้วยวันนี้คุณหนึ่งจะพาใหม่แบบไปลงพื้นที่ดูที่ไหนอะไรยังไงไหม
แน่นอนครับผมวันนี้น้องใหม่จะได้เห็นต้นโกโก้ ยู เอฟ สิบแปด
อ่า
ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วฝักดกมากนี่คันนี้มาแล้วนั่นนะฮะแล้วเราจะไปดูสวนนั้นกันนะครับผมสวนเห็นเห็นไกลๆนู่นนะครับ
ค่ะ อันนั้นคือ
ใช่ฝักใหญ่ๆนั่นแหละครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสวนใหญ่สามปีเหมือนกันครับผม
เขาปลูกมานานหรือยัง อ๋อเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นต้นจริงๆเกษตรกรจริงๆที่ปลูกจริง
ใช่ครับผมใช่วันนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะเข้ามาขายนะครับ
ๆค่ะ
คือปลูกแบบผสมผสานนะครับปลูกแซมกับมะนาวแซมกับกล้วยนะครับแล้วตอนนี้พี่เขาเก็บทั้งมะนาวขายเก็บทั้งกล้วยขายและโกโก้เก็บขายได้เดือนละสองครั้งครับ
อืม ค่ะ อืมนี่แหละค่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาตติดตามคุณหนึ่งละกันตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีเดี๋ยวคุณหนึ่งจะพาเราลงพื้นที่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไปดูต้นโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด ค่ะงั้นขออนุญาตเกาะตามติดคุณหนึ่งนะคะ <laughs> ไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะใหม่อยู่กับทีมการตลาดของโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด นั่นเองค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามผู้พันชูหน่อยว่าดูแลการตลาดในส่วนของโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด ยังไงบ้าง
ครับ พวกเราคือทีมการตลาดของสายพันธุ์ ยู เอส สิบแปด แล้วก็มีอยู่ทุกจังหวัด
อันนี้คือเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของทีมใช่ไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งของทีมจริง ๆ แล้วเรามีทีมทั้งประเทศครับที่เราดูแลเกษตรกร
อืม
นะซึ่งขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มรับซื้อแล้ว ไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์ ยู เอส สิบแปด เรารับซื้อทุกสายพันธุ์ เราต้องการช่วยเหลือเกษตรกรนะทุกทุกสายพันธุ์เลยทั่วประเทศเลยนะครับผมเรายังมีการที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนะซึ่งซึ่งผู้ที่ดูแลทางด้านการต่างประเทศก็คือก็คือพี่หมี
อืม ค่ะ อ๋อค่ะพี่หมีคะถามหน่อยค่ะว่าดูแลต่างประเทศในการส่งออกเนี่ยยากไหมคะ
นะครับผม
ไม่ไม่ยากครับเพราะว่าในอดีตมันเคยเป็นสจวตการบินไทยอยู่แล้วเราก็รู้จักต่างประเทศเยอะแล้วก็เรามีโอกาสได้ได้มาคลุกคลีกับเกษตรกรที่นี่ด้วยทำให้เรารู้ว่า
อืม
คุณภาพของของ ยู เอส สิบแปด เราเนี่ย มันสู้กับต่างประเทศได้เพราะนั้นการไปต่างประเทศไม่ได้เป็นสิ่งยากเลยครับขณะนี้ทางต่างประเทศเนี่ยทางทางยุโรปเนี่ยครับต้องการโกโก้จากเมืองไทยมากก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของพวกเรา
อืม
มันก็ต้องต้องคัดเลือกทั้งขนาดน้ำหนักแล้วก็ ความเป็น เรียกว่าไม่มีเคมีเลยเพราะเกษตรกรของเราเนี่ยเราจะต้องให้เขาปลูกในสิ่งที่ ที่ตลาดโลกต้องการ ตลาดโลกเขาต้องการอะไรมาเราก็ต้องให้เกษตรกรเราเนี่ยทำตามนั้นให้ได้ครับ
อืมค่ะก็คือพี่หมีดูแลในส่วนของต่างประเทศไปในขณะที่ในประเทศไทยเองก็จะเป็นผู้พันชู
จ้ะ
การดูแลเนี่ยค่ะในส่วนของเกษตรกรหรือว่าอะไรเงี้ยในประเทศไทยมีความยากง่ายยังไงคะ
ก็มันความยากง่ายความแตกต่างของแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี้ยเอาไปให้ช่วยกับเกษตรกรนะครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของต้นโกโก้ว่าวันนี้คือโกโก้ที่เมืองไทยเนี่ยที่ปลูกเนี่ย มันดีขนาดไหนนะครับและปลูกแบบไหนให้ได้คุณภาพตรงนั้นครับ
อืมค่ะขอบคุณทั้งสามท่านมากๆและขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ยขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์เกษตรกรในพื้นที่หน่อยนะคะพี่หนึ่งค่ะคุณลุงค่ะวันนี้คุณลุงมาส่งแบบผลโกโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่เยอะ
เหรอ
เพิ่งจะเริ่มเริ่ม
อ๋อนี่เริ่มเริ่มปลูกมานานยังคะ
สองสองปีสองปีครึ่งยังยังไม่ได้สามปี
อืม อ๋อนี่คือยังไม่เยอะสองปียังไม่เยอะเหรอคะ
ยังครับยังเพราะมันเพิ่งจะเริ่มบางเริ่มเริ่มมีผลผลิตบ้างเพราะชุดแรกผมไม่ได้ปลูกเยอะผมปลูกแค่สองร้อยต้น
อืม อืม
ลองปลูกว่าไม่เคยรู้จักต้นโกโก้เลยมายุตอนหกสิบกว่ามารู้จักก็ลองว่า
ค่ะ
เคยทำทุเรียนแล้วมันรอดยาก <laughs> แล้วโกโก้ต้นละสองร้อยนี่ผมว่ามันก็แพงอยู่แต่ว่าปลูกไปปลูกมาเออทุเรียนต้นละร้อยตายตายทิ้งห้าสิบหกสิบต้นแต่โกโก้
อืม โกโก้ทนกว่าอย่างนี้เหรอคะ
ปลูกร้อยต้นเนี่ยของผมตายไม่เกินสามต้นเออผมก็เลยแล้วก็มองดูมันทำง่ายง่ายง่ายกับมะนาวง่ายกับทุเรียนง่ายกับพืชทุกชนิด
อ่า
ผมผมก็เลย ปลูกเพิ่มเรื่อยตอนนี้ปลูกไปพันสองร้อยห้าสิบต้น <laughs> จากสองร้อยต้น
นี่คือ
<laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่
เพิ่งน้อยๆอยู่ไม่เยอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่และเป้าหมาย
เออ เป้าหมายจะเอาให้ได้สองพันต้น
โอ้โห
เอาให้เต็มพื้นที่เลย
ไหวใช่ไหมคะคุณหนึ่งคะ
โอ้สบายครับผมสบายมากเลยครับ
เลี้ยงง่ายมีการรับประกันราคานะคะมีการรับซื้อจริงคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
เลี้ยงง่าย อ่า ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่อยู่ที่สวนของพี่แดงค่ะ ซึ่งพี่แดงเป็นเกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ข้างหลังตรงนี้เนี่ยเป็นสวนของแกหมดเลย แกปลูกโกโก้ค่ะพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด เนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะเข้าไปพูดคุยกับพี่แดงด้านในสวนนี้กันค่ะ ตอนนี้ใหม่อยู่กับพี่แดงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แดงค่ะ ปลูกโกโก้นี่กี่ไร่อะคะ
แปดไร่ค่ะ
แปดไร่นี่กี่ต้น
แปดร้อยห้าสิบต้นค่ะ
พี่แดงปลูกมากี่ปีแล้วอะคะ
ถ้าทางซีกนี้ก็สองปีครึ่ง อันนี้ฝั่งนี้สองปีค่ะ
อ่า แสดงว่าตอนแรกนี่คือทดลองปลูกก่อนเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะทดลอง
ปลูกมาสองปีครึ่งแล้วผลผลิตได้เยอะขนาดไหนคะพี่แดง
ก็ถ้าเคยเยอะสุดก็แบบเจ็ดร้อยโล
อืมแต่ละรอบที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เห็นทราบมาว่าปกติแล้วโกโก้นี่คือเดือนหนึ่งตัดได้สองครั้งเก็บผลได้สองครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่กระซิบบอก
ต่อหนึ่งรอบประมาณถัวเฉลี่ยแล้ว หนึ่งหมื่น ค่ะ
อืมเท่ากับว่าเดือนหนึ่งได้สองหมื่นบาท ใช่ค่ะ พี่แดงถามนิดนึงปกติแล้วโกโก้เงี้ยดูแลง่ายไหม
ต้นเล็กๆอ่ะอาจจะดูแลจุกจิกนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้สบายแล้วค่ะ
ค่ะ
ให้น้ำดูแลแล้วก็พวกให้ปุ๋ย
อืม
อย่างเดียวตัดหญ้า
ค่ะแค่นั้นใช่ไหมคะอนาคตเราจะขยายแบบว่าสวนโกโก้ของเราอีกไหมคะพี่แดง
ดูแลหญ้า ค่ะ ขยายค่ะ
พี่แดงขารอบหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเนาะเดือนหนึ่งได้สองรอบก็สองหมื่นถามหน่อยได้ไหมว่าอย่างนี้คืนทุนหรือยังคะ
ไอ้เรื่องทุนก็คืนแล้วค่ะ แต่กำไรอาจจะยังนิดเดียว
อ่า อ่าค่ะเดี๋ยวต้องรอขยายเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ต้องรอเวลาค่ะ รอเวลา <chuckles>
พี่แดงคะอย่างนี้ไม่ถามนิดนึงปกติแล้วว่าเวลาเราให้ปุ๋ยอะค่ะที่เนี่ยเราดูแลเราให้ปุ๋ยยังไงถึงได้ผลใหญ่ขนาดนี้
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ใช้ขี้ไก่อัดเม็ดใส่ค่ะ
อ๋อโอ้ผลผลิตมันเลยแบบว่าได้มาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกดกเหมือนกันเนาะต้นหนึ่งได้กี่ลูกอะพี่แดง
ต้นหนึ่ง ดกนะคะ แต่ว่าเราต้องตัดแต่งให้เหลือ น้อยลูก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถ้า ลูกเยอะเกินไปก็จะทำให้ต้นโทรมแล้วก็ลูกจะเล็กลงค่ะ
อ๋อเหมือนมันแย่งอาหารกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันแย่งอาหารกัน
และตอนนี้ค่ะใหม่ก็อยู่กับประธานแล้วก็ผู้จัดการสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องวังจันทร์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทราบถึงแบบบทบาทในการช่วยเหลือเกษตรกรหน่อยนะเริ่มจากประธานก่อนละกันนะคะว่าช่วยเหลือดูแลเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกโกโก้ยังไงบ้างค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ที่ช่วยเหลือนี่ก็คือมาจากผู้จัดการเลย
อืม
คิด โครงการที่ช่วยเหลือประชาชนในการให้กู้ยืม นะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกของเราอะ
ค่ะ
เพื่อปลูกโกโก้ โดยการแนะนำของท่านประธาน ทองกนกเดชนะครับ
อ่าของคุณหนึ่งนั่นเองนะ
ครับผมก็เลย ก็มาคุยกับคณะกรรมการกับผมกับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ก็ ให้เสนอโครงการนี้ขึ้นมาให้คณะกรรมการได้อนุมัติ นะครับ แล้วก็ ให้ให้สมาชิกเนี้ยมาทำโครงการกู้ยืมไปเพื่อปลูกปลูกโกโก้ นะครับ
ผู้จัดการคะมองเห็นอะไรในโครงการนี้คะ
คืออยากให้สมาชิกมีรายได้เสริมขึ้นมาจากเดิมที่ ผลผลิต ที่ทำกันอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีก็ราคาไม่แน่นอน พอมาส่งเสริมในเรื่องการปลูกโกโก้มีราคารับประกัน
อืม
ก็สร้างความมั่นใจให้กับสมาชิก
ค่ะ
ที่ทำเกษตรกรเพิ่มรายได้จากเคยปลูกพืชเดิมอยู่ก็มาเพิ่มโกโก้เข้าไปทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งเป็นรายได้ของครอบครัว
อืม ค่ะพอจะทราบจำนวนของสมาชิกของสหกรณ์ที่เข้าร่วมในการปลูกไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เข้าร่วมประมาณสามร้อยกว่าคนค่ะ
อืมค่ะแล้วในอนาคตก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ต้นแล้วค่ะตอนนี้
อืม
ที่ปลูกค่ะ
ค่ะผู้จัดการค่ะอย่างทางสหกรณ์นะคะมองเห็นอะไรในตัวผลิตภัณฑ์ของโกโก้เองจึงรณรงค์ให้สมาชิกอย่างเงี้ยค่ะที่สนใจเขาหันมาปลูกโกโก้กัน
คืออันดับแรกโกโก้มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทั่วโลกเขาก็นิยมทานกันแล้วเรื่องราคาก็สามารถที่จะเป็นการันตีให้กับสมาชิกได้ว่าราคาเรามีรับประกันทำให้พืชตัวนี้เป็นที่นิยมของคนทั่วๆไปเลยส่งเสริมให้สมาชิกมาปลูกตรงนี้มากขึ้น
ขอบพระคุณค่ะ จากจังหวัดเพชรบุรีค่ะยายไหมจะขอพาคุณผู้ชมข้ามไปต่อกันที่จังหวัดราชบุรีเลยนะคะที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของการเดินทางของโกโก้สายพันธุ์ UF สิบแปด ของบริษัทสยามโกโก้เวิลด์ค่ะที่จะสร้างมูลค่าและทำให้ชื่อเสียงของโกโก้สายพันธุ์นี้ก้าวไกลสู่ตลาดโลกและในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะจากเพชรบุรีค่ะโกโก้สายพันธุ์ UF สิบแปด ก็มาถึงที่ราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่แหละค่ะที่เขาจะนำโกโก้มาผ่านกรรมวิธีในการหมักแล้วก็ตากนั่นเองนะคะซึ่งเขากำลังลำเลียงลงมาอยู่เลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับพี่น็อตแล้วก็พี่บูแล้วค่ะสวัสดีทั้งสองคนนะคะพี่น็อตค่ะเราได้โกโก้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยกรรมวิธีของเขาคือทำอะไรคะ
สวัสดีครับ ก็คือเอามาหมักครับ หมักแล้วก็เอามาตาก นะครับ แล้วคือเราผ่า ผ่าฝักสด แล้วเราก็นำเฉพาะเม็ดด้านใน
อือฮึ
เอามาเข้าถังหมัก เราก็เอามา ตาก
ตากกี่วัน
ประมาณ แปด วัน
ตากตากตรงนี้แปดวัน
ใช่ครับ ถ้าแดดดีๆเนี่ยบางทีไม่ถึง แปด วันก็เราสามารถเก็บได้เลย เราก็ใส่กระสอบส่งเข้าบริษัทก็จะทำการบรรจุ อ่า ส่ง ส่งแล้วแต่ว่าที่ไหน จะสั่งหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วส่วนของพี่บูพี่บูดูแลส่วนไหนคะ
ก็เริ่มตั้งแต่การผ่าครับ แล้วก็หมักแล้วก็ตากเลยครับ
พี่บูไม่ถามนิดนึงปกติเวลาเราหมักโกโก้เงี้ยมันจะมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวอะไรอย่างงี้ของเขาไหม
ตอนหมักไม่มีครับ จะมีช่วงตอนที่เราตากนิดนึง ประมาณ สองถึงสาม วันก็จะหมดกลิ่นแล้วครับ
แล้วอย่างการหมักเมล็ดโกโก้เงี้ยค่ะเราหมักเพื่ออะไรอะคะ
หนึ่ง อ่า หมักเนี่ยเราเพื่อให้เกิดความร้อนนะครับ คือวิธีการหมักเนี่ยทำให้ อ่า เนื้อเยื่อที่อยู่หุ้มเมล็ดเนี่ย
อืม
ความหอมของมันเนี่ยกลับเข้าไปสู่ในเมล็ดอีกทีหนึ่ง ใช่ครับ
รสชาติก็คือจะมาจากการหมักด้วย
ใช่ครับ
เห็นทราบมาว่าส่วนตัวของพี่น็อตเองก็คือมี
มีร้าน
ร้านช็อกโกแลตเหรอคะ
มีร้านเป็นเป็นร้านอ่าคาเฟ่เราทำเป็นสไตล์ craft ใช่ครับ ก็คือเราสามารถที่จะแปรรูปเองส่วนหนึ่งนะครับ เรามาต่อยอดเอง ใช่ครับ ครับร้านไดโนโกโก้แอนด์คอฟฟี่ครับ
ดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะโกโก้นะคะ หลังจากที่ตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปคั่วสีเปลือกค่ะ แล้วโกโก้นำไปแปรรูปพร้อมเป็นช็อกโกแลตค่ะ ก่อนที่จะกลับกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมเราก็แวะร้านโกโก้ของพี่น็อตนะคะ ร้านนี้ใช่ไหมคะ
ครับร้านนี้
ค่ะชื่อร้านว่า
ไดโนโกโก้แอนด์คอฟฟี่ครับ
อ๋อร้านนี้ก็คือเป็นการแปรรูปของโกโก้ใช่ไหมคะให้กลายเป็นช็อกโกแลตมาอยู่ที่นี่
ครับ ใช่ครับสายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด เลยครับ
อ๋อเปิดนานเลยยังคะพี่น็อต
อันนี้ผมเปิดได้ประมาณเจ็ดเดือน
อืมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในเนาะ
นะครับ ได้ครับได้ครับ
ไปค่ะคุณผู้ชม พี่น็อตค่ะส่วนใหญ่เนี่ยโกโก้ของเราที่เอามาเนี่ยค่ะเราทำเป็น product อะไรบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็นอ่าช็อกโกแลตร้อน
อืม
นะครับช็อกโกแลตเย็น แล้วก็จะทำเป็นช็อกโกแลตบาร์เพราะว่าส่วนใหญ่ช็อกโกแลตเนี่ยเราบอกก่อนว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันไม่มีฤดูกาล
ค่ะ
มันสามารถทานได้ทั้งปี
อืม
นะครับก็คือผลผลิตมันจะออกแบบต่อเนื่องนะครับเราก็สามารถที่จะมีให้กับลูกค้าได้ตลอด
feel ของร้านเราช็อกโกแลตจะเป็นแบบไหนคะ
ครับ ของเราก็จะเป็นแบบคล้ายๆ dark แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบด้วยแหละ
request ได้เหรอคะ
ใช่ครับช็อกโกแลตร้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะชงตามให้ลูกค้าได้
อืม ค่ะแต่ว่าช็อกโกแลตร้านเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นสายพันธุ์โกโก้ ยู เอฟ สิบแปด
ใช่ครับเราเน้นสายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด นะครับเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับก็คือ เรามีเกษตรกรที่ปลูกกับเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นของแก่งกระจานก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นเพชรบุรีก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเอาผลผลิตตรงนั้นเข้ามา
ถือว่าของเราเป็นคาเฟ่น้องใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วค่ะพี่น็อตขาฝากร้านนิดนึงร้านตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงด้วยเชิญ
ร้าน Dino Cocoa and Coffee นะครับก็จะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอปากท่อหมู่บ้านหนองน้ำใสก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจะไปเที่ยวสวนผึ้งหรือแก่งกระจานนะครับก็ตรงนี้มันสามารถเป็นเส้นทางผ่านได้อยู่แล้วนะก็สามารถแวะได้นะครับมาเที่ยวได้ครับ ก็นอกจากช็อกโกแลตเราก็มีเป็นพวกพิซซ่า
มีของคาวด้วยเหรอคะ
ด้วย มีครับสเต็กสลัดเรามีหมดเลย
โอ้ค่ะใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะร้านบรรยากาศดีแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่น็อตมากๆค่ะ
นะครับ
สนับสนุนโดยบริษัทสยามโกโก้เวิลด์จำกัด และสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทยสำหรับเรื่องราวของการเดินทางของโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ วันเสาร์หน้าไหมจะมุ่งตรงไปยังกรุงเทพมหานคร เพื่อพบและพูดคุยกับบุคคลสำคัญของบริษัทสยามโกโก้เวิลด์จำกัด บุคคลที่จะนำพาโกโก้ซึ่งปลูกในพื้นที่ของเกษตรกรไทยทั่วทุกภาคของประเทศไทยก้าวสู่ตลาดโลกและภายในประเทศของเรา เพื่อสร้างชื่อให้กับเหล่าเกษตรกรไทยผู้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด ห้ามพลาดกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะต้องขอขอบคุณบริษัทสยามโกโก้เวิลด์จำกัด และสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทย ที่ทำให้โกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด คือหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญที่จะทำให้เกษตรกรไทยมีรายได้จากโกโก้สายพันธุ์นี้ค่ะ
โอ้โห ดีมากเลยนะ
ค่ะ
เออ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชม คือเรื่องราวของโกโก้เนี่ยนำเสนอแบบครบวงจรเลย เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ายังมีต่ออีกนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่ดูรายการแล้วสนใจ
ค่ะ
หรือเป็นเกษตรกรก็ได้
อืม
มีพื้นที่การเกษตรอยู่แล้ว หรืออยากจะลองเปลี่ยนมาปลูกโกโก้สายพันธุ์
ค่ะ
ยู เอฟ สิบแปด หรือต้องการจะเปิดลานรับซื้อเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง ห้า ห้า ศูนย์ หก แปด เบอร์ขออนุญาตขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะทีมงานฮะ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด แปด อ่าขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะ
และ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด อ่ะโทรศัพท์ไปขอข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้เลย แต่ผมอยากอย่างนี้ คือเนี่ยโกโก้สายพันธุ์ ยู เอฟ สิบแปด เนี่ย
ค่ะ
เป็นของอินทรีย์หมดเลยนะ แล้วก็ส่งออกนอก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไปซื้อที่เขาบดกลับมา
ในราคาแพง
ในราคาที่แพง
ใช่
ผมอยากจะให้เอามาทำเป็นผงโกโก้แล้วขายในประเทศ แล้วก็ราคามันก็เป็นราคาคนไทยอะเนาะ
อืม ค่ะ
เออเราก็ไม่ต้องไปซื้อของนำเข้าจากต่างประเทศที่เป็นราคาแพงๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวจะหาข้อมูลเรื่องนี้มานำเสนอกันด้วยนะฮะ
ในช่วงหน้า ในคราวหน้าต่อ ๆไปค่ะ
อืมอืม